ชายคนนี้คือเอลสุ นักแม่นปืนจากชนเผ่าซนตีนาฮี จอมขมังเวทแห่งเลนมังกรผู้มีวิชากำบังกายอันเลอเลิศ เพียงยืนติดกำแพงเหล่าศัตรูก็มิอาจมองเห็นเขาได้ แต่รุมกระทืบเขาได้ อย่างง่ายดาย ตีริยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง ไม่ใช่เพราะเธอ AFK แต่เพราะหลังเอลสุถูกรุมกระทืบ มันก็มาขโมยวิญญาณของตีริ ไปมอบให้แด่เทพบรรพกาลเพื่อรับพลังใหม่ และพลังนั้นก็คือ พลังแห่งการซูม ภาพอันว่องไวนี้อาจทำให้ทุกคนเห็นว่าเอลสุซูมไม่โดน แต่ภาพ replay นี้จะทำให้ทุกคนกระจ่าง ใช่แล้ว เอลสุไม่ได้เล็งไปยังกายหยาบของศัตรู แต่เขายิงเทวดาประจำตัวของศัตรู ด้วยพลังใหม่นี้ เขาสามารถยิงเทวดาประจำตัวของศัตรูได้ทุกคน ส่งผลให้ศัตรูดวงตก ถึงแม้เพื่อนร่วมทีมจะคิดว่าเขายิงพลาด แต่ตัวเอลสุรู้อยู่แก่ใจ ว่าเขาคือลมใต้ปีกของทีม นี่คือเหยี่ยวปอบดง นกนักล่าผู้ดูดกลืนโลหิต ปีกของมันเคลื่อนที่อย่างว่องไว ใช้หลบหลีกการโจมตีของศัตรูอย่างเฉียบคม และใช้สะบัดกากเกลื่อน ทิ่มใส่ศัตรูสร้างความเสียหายมหาศาล มันโจมตีอย่างบ้าคลั่งแต่ประณีต ตัดเส้นชีพจรของศัตรูทุกผู้อย่างเด็ดขาด มันกำลังเดินไปยังเลนมังกร แต่ทว่า มือปืนแห่งเผ่าซุนตีนาฮี สังหารเหยี่ยวปอบดงแบบงงๆ นอกจากเรื่องการแจกและโยนเกม เอลสุคนนี้ยังชำนาญในเรื่องการรอลาสอย่างใจจดใจจ่อ และอดทน แต่เขาก็ไม่สามารถรอดชีวิตจากมุมยืนสุดประหลาดนี้ได้ ใครสั่งสอนให้ไปซูมตรงนั้น ในขณะเดียวกัน สนิทโรมมิ่งก็วิ่งจากแม่น้ำขึ้นมาอย่างมุ่งมั่น เพื่อมาสับเนื้อเหยี่ยว และฟาดเนื้อกระรอก วันนี้คงได้กินกระเพรานกกับกระรอกย่างเป็นแน่แท้ หลังวิญญาณตีริหนีกลับเข้าร่างตนเองได้ เธอก็วิ่งไปยังคนที่ดวงตกที่สุด นั่นคือนาครอสที่เพิ่งถูกเอลสุยิงเทวดาประจำตัวมาหมาดๆเหยี่ยวปอบดงมีความพยาบาทแด่เอลสุ มันจะไม่หยุดตามล่า จนกว่าผู้ที่ทำร้ายมันจะแหลกสลายไม่เป็นชิ้นดี เอลสุพยายามดิ้นรน แต่ความโง่ของเขาทำให้ช็อตกันไม่โดนแม้แต่ครั้งเดียว เอลสุถูกสังหาร แต่นกตัวนี้ยังไม่หายแค้น สนิทโรมสกิบิดี้โหด ดิเรกได้กล่าวไว้ เหยี่ยวปอบดงยังคงสังหารเอลสุยังไม่หยุดพัก แต่ก็โชคดีที่เอลสุยิงเทวดาประจำตัวของมันได้ เมื่อดวงตกก็หมด skill สนิทโรมสกิบิดี้โหดจึงจับมันไปทำแกงสับนกอย่างง่ายดาย ความอัปรีย์มักถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ แต่มนุษย์ผู้อัปรีก็มักพบจุดจบอันน่าอดสู นาครอสรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เขาจึงขี่รถออกจากบ่อน้ำ และยืนพิมพ์แป๊บหนึ่ง ลำแสงพิฆาตดวงตา เอลสุพบกับพลังใหม่ที่ไม่ต้องให้เทพบรรพกาลมอบให้ พลังที่เรียบง่ายแต่เรืองเดชมากฤทธิเดชา พลังอันทรงอำนาจที่มีชื่อเรียกขานกันว่า ปุ่มโจมตีธรรมดา พลังนี้ฝึกอย่างง่ายดายเพียงเปิดหัวใจและน้อมรับปุ่มโจมตีธรรมดา หลังเปิดใจแล้วเพียงแค่นำปลายดัชนีสัมผัสอย่างเบาบางไปยังปุ่มโจมตีธรรมดา ก็สามารถสร้างความเสียหายมหาศาลได้ แม้การสัมผัสเบาๆไปยังปุ่มโจมตีธรรมดาไม่สามารถก่อให้เกิดอาเพศภัยใดๆทั้งสิ้น แต่เขาก็รักในการซูมเพราะมันเท่บาดใจ กระสุนจากการซูมของเขาน้อยครั้งที่จะเฉียดกายหยาบของศัตรู ส่วนใหญ่แล้วจะยิงโดนแค่เทวดาประจำตัว แต่อย่างน้อยเขาก็ยังตีธรรมดาจนได้ double kill เขาเริ่มซูมอีกครั้งและเป้าหมายคือยีน่า คนเราเวลาดวงตกก็มักตัดสินใจพลาด ถึงจะตายไป8ตัวแต่ก็เท่ได้เพราะตัดช็อตตายทิ้งหมดแล้ว จะกลับบ้านไปเลี้ยง Skibidi Toilet แล้ว ดิเรกได้กล่าวไว้ ดิเรกผู้หลงไหลใน Skibidi Toilet เขาเลี้ยงมันไว้ทำไม Skibidi ไถนา ดิเรก
อย่า
เลี้ยง Skibidi ไว้ไถนา
ชาวนาเหมือนดังตาสิง
ยีน่ากลับมาอีกครั้งพร้อมความบ้าเลือดเต็มหัวใจ เธอคิวติริอย่างง่ายดาย วิ่งข้ามเลนอย่างว่องไวไปยังเป้าหมาย คือสนิทโรมมิ่ง Skibidi โหด สนิทสับโหดไปกลางกระหม่อมของยีน่า เธอใช้วิชาลับ 1,000 ปีร่ายรำใส่ลม พัดลมเข้าหน้าสนิททำให้เขามองไม่เห็น แต่เธอก็มิอาจรอดจากเงื้อมือของผู้หลงไหลใน Skibidi Toilet ได้ แต่ดิเรกผู้หลงไหลใน Skibidi Toilet ก็มิอาจรอดไปจากเหยี่ยวปอบดงได้ เอลสุคนเล่นของ มันกลับมาเพื่อรับชัยชนะของมัน มันใช้ปุ่มโจมตีธรรมดาและ Execute เอลสุพก Execute ได้เวลารับชัยชนะ มันซูมจนวินาทีสุดท้ายของเกม และผู้เล่นดีเด่นในตานี้ก็คือ สนิทโรม Skibidi โหด